สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสครับคุณผู้ชมครับกระแสวันนี้นะครับก็เราจะพูดคุยกับทางหมอดื้อนะครับศาสตราจารย์นายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาหัวหน้าศูนย์วิทยาศาสตร์สุขภาพโรคอุบัติใหม่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับแน่นอนครับว่าอาจารย์มาคุยกับเราหลายครั้งคืออาจารย์ก็จะเป็นเขาเรียกไอดอลของหลายๆคนเหมือนกันนะฮะแน่นอนชื่ออาจารย์คือหมอดื้อ เขาเรียกกันหมอดื้อหรืออาจารย์ชื่อหมอดื้อจริงๆนะฮะ
เขาเรียกฮะ
เขาเรียกว่าหมอดื้อเพราะอาจารย์ดื้อไม่ค่อยจะฟังใครอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับ ก็ถ้าเราคิดว่าเรา พยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้อง
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยถูกใจใครเท่าไหร่
อุ้ย
นะครับแต่ว่าถ้าสิ่งที่ เรียนเสนอไปนะครับถ้าหากว่ามันสามารถช่วย ชีวิตหรือว่าช่วยความปลอดภัยได้นะครับเราก็คงต้องทำ
ครับ ครับผม
ครับ
อาจารย์ครับ ล่าสุดอาจารย์เห็นตัวเลขที่ออกมาหลังจากที่ทางภาครัฐเองได้มีการประกาศออกมานะฮะตัวเลขลดลงวันนี้เนี่ยมีติดแค่1คน ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าพอใจไหมฮะ
จริงๆแล้ว เรา พอใจ นะครับ
ครับ
แล้วก็ความพอใจตรงนี้เนี่ยต้องยกประโยชน์ให้ ตั้งแต่วันที่3มกราคมนะครับก็คือตั้งแต่ทางสำนักระบาด
ครับ
กรมควบคุมโรค ที่ไปอยู่ที่ด่านที่สุวรรณภูมิ และในขณะเดียวกันตอนนั้นนะครับก็คือ
ครับ
ทราบว่ามีผู้ต้องสงสัย ในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะติดตามคนที่สัมผัสโรค ซึ่งลักษณะมาตรการและกระบวนการเหล่านี้ แพร่นะครับคือไม่ใช่แต่นักท่องเที่ยวในสมัยแรกตั้งแต่ สมัยเดือนมกรา แต่ว่าตอนนี้เนี่ยแพร่ไปนะครับถึง ในที่ชุมชนต่างๆ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่ามีการตรวจติดตามผู้สัมผัส นะครับอย่างค่อนข้างเข้มข้น แต่ที่น่าชื่นใจนะครับก็คือว่าในประเทศไทยเราเองเนี่ยมีระบบ สาธารณสุขมูลฐานหรือว่าระบบสุขภาพที่ลงไปถึงหมู่บ้าน ไปเคาะประตูตามบ้าน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองต้องชื่นชมพี่น้อง ที่ทำหน้าที่เป็นอสม.นะครับหรือว่าอาสาสมัครหมู่บ้าน
ครับ
แล้วก็ที่ทำให้พวกเราเจ้าที่สาธารณสุขนั้นนะครับก็ ไม่ถึงกับ ต้อง ลำบากยากเข็ญมากอย่างที่เราเห็นในต่างประเทศนะครับแต่ก็ลำบากแน่นอน
ครับ ฮะ ครับอาจารย์ครับผมถามอย่างนี้ฮะคือวันนี้เนี่ยอย่างตัวเลขที่ลดลงแน่นอนครับว่าเรื่องราวของมาตรการการคลายล็อกดาวน์เนี่ยก็เริ่มเกิดแล้วนะฮะแต่ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นอย่างพอคลายล็อกดาวน์โอเคอย่างเช่นสุรา
นะครับ
นะฮะพอเขาเปิดให้ขายปุ๊บปรากฏว่าก็มีคนเนี่ยแห่กันไปซื้อเรียกว่าไม่ได้มี ช่องว่างระหว่าง ที่สังคมที่เขาบอกว่าต้องมีแบบ social distance เนี่ยนะฮะนี่แบบนี้ อันนี้อาจารย์ดูแล้วเป็นห่วงไหมฮะ
จริงๆแล้วน่าเป็นห่วง นะครับแต่ว่าที่น่าเป็นห่วงมากกว่านะครับก็คือประเทศไทยเรายัง ไม่มีความสำเร็จเลย เรียกว่าสำเร็จ ระดับหนึ่ง
ครับ
ครับในการที่จะพยายามให้ความรู้แล้วก็ความเข้าใจในเรื่องของสุรา ฉะนั้นเองในณขณะนี้สิ่งที่เราต้องเริ่มปรับเปลี่ยนนะครับก็คือว่า เรามองสุราเนี่ยเป็นของที่ให้โทษ เราชี้ถึงโทษ ตรงนี้เนี่ยพวกเราที่เป็นหมอนะครับที่เป็นเจ้าที่สาธารณสุขเนี่ยเราทราบชัดเจน ปรากฏการณ์ลงแดงที่เกิดขึ้นนะครับตั้งแต่6ชั่วโมง
ฮะ
จนกระทั่งถึงประมาณ3วัน5วันแล้วมีคนเสียชีวิตที่เกิดจากการลงแดงนะครับอันนั้นประการที่1ประการที่2ก็คือณขณะนี้เนี่ยเราคงต้อง ยอมรับระดับหนึ่ง นะครับว่า เหล้าเบียร์สุรานั้นนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถมองได้ด้วยทางเดียว ว่าตรงนี้เนี่ยยังไงก็ตามเนี่ยเป็นของเลว ของ ที่ ต้องห้าม
ฮะ
มันคงทำอย่างนั้นไม่ได้บริสุทธิ์ผุดผ่องอย่างนั้นไม่ได้ แต่ทำอย่างไรเนี่ยที่ทำให้สังคมเนี่ยรับทราบ และ ที่ให้มีสุขภาพดี
ฮะ
ซึ่งตรงนี้เองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยในขณะที่เรา ทำอะไรให้มัน สุดโต่งขวาสุด นะครับในขณะเดียวกันจะมีปฏิกิริยาต่อต้านนะครับก็คือทางด้านซ้ายสุด
ฮะ
และในขณะเดียวกันซึ่งเราพยายามที่จะ ห้ามทุกอย่าง พอมันระเบิดขึ้นมาแล้วนี่สิ่งที่ปรากฏก็คือสิ่งนี้
ก็คือคนก็จะแห่ไป
ครับ
ทีนี้ไอ้โอกาสที่มันจะติดกันได้อีกคือการที่ไปใกล้ชิดกันแบบนี้มีโอกาสใช่ไหมอาจารย์
ถามว่ามีโอกาสไม่มีนะครับแต่ว่าโอกาสนั้นเนี่ยอาจจะเรียกว่าน้อย
ครับ
เหตุผลว่าน้อยเนี่ยเพราะว่าในมาตรการที่เรา พยายามที่จะรักษาระยะห่างระหว่างบุคคลไว้นะครับ
แต่อันนี้ไม่ห่างเลยนะ
แต่ว่าเราห่างมาได้เป็นเดือนแล้ว
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีบุคคล ที่มีความเสี่ยงอยู่บ้าง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะแพร่เชื้อโดยที่ตนเองไม่รู้ตัวตรงนี้อาจจะมี
ครับ
นะครับแต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้ถือว่าเลวร้าย ถึงขั้นที่เรากลัวว่าจะเป็นระลอกที่2นะครับ
คือยังไม่น่ากลัวขนาดนั้น
ครับ
ถูกไหมอย่างเช่นรถไฟฟ้ารถ BTS อย่างเงี้ยเดี๋ยวลองดูนะฮะคือที่เป็นเหตุการณ์เมื่อเช้านี้เลย เนี่ยแหละครับก็คือ ขึ้นกันแบบนี้ เนี่ยนะฮะ ระยะห่างก็จะไม่มีละ แต่อาจารย์ก็จะมองว่าตอนนี้ ค่อนข้างจะปลอดภัยขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วใช่ไหมฮะ
เราไม่ได้ดูสถานการณ์ตรงนี้นะครับในเรื่องของการใกล้ชิดเบียดเสียดกันอย่างเดียว ตอนนี้เรากลับมาดูที่เรื่องพื้นฐานนะครับซึ่งเราคุยกันในรายการโหนกระแสตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
ตอนนี้ก็คือเป็นวงจรสองวงจรก็คือวงจรใบหน้า กับวงจรมือ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราเปลี่ยนนะครับสมมติว่าผมเปลี่ยนไปนั่งใกล้คุณหนุ่ม
ครับ
ห่างกันประมาณครึ่งเมตร
อ่า
แต่ว่าถ้าหากว่ารักษาใบหน้าคำว่าใบหน้านี่คือตาจมูกปาก นะครับก็คือ ไม่ปล่อยให้ สิ่งเหล่านี้เนี่ยออกไปหาคนอื่น
ครับ
และในขณะเดียวกันนี้ก็ไม่ให้คนอื่นนั้นส่ง ละอองฝอยที่มีเชื้อโรคมาที่เรา ทีนี้ละอองฝอยที่มานะครับสมมติว่ามาจากใครก็ตามแต่ มันปลิวในอากาศมานะครับมันก็ถ้าหากว่าเป็นฝอยใหญ่มันก็ตกอยู่ที่พื้นผิว
อืม
ถ้าหากว่าเป็นฝอยเล็กแล้วก็อยู่ในที่อากาศที่คับแคบ
เป็นปิดหน่อย
ที่ปิดๆหน่อยนะครับตอนนี้มันก็ลอยฟุ้งมาได้ถ้าลอยฟุ้งมาได้นั้นนะครับมันก็ค่อยๆตกมาที่ตัวเรา ตกมาที่ผมเราตกมาที่เสื้อผ้า
ติดตามหน้าตามตาต่อให้เราใส่หน้ากากอนามัยเวลาเหงื่อร้อนหน่อยเหงื่อไหลปุ๊บมันพาเชื้อโรคเข้าตาเราขยี้
ติดตามหน้า ครับ ครับเพราะฉะนั้นเอง
เข้าจมูกนี่มันติดอย่างนี้
ครับเพราะฉะนั้นเองตอนนี้นะครับถ้าหากว่าเรารู้ตัวว่าเราต้องเข้าไปในที่ที่ค่อนข้างหนาแน่นโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ สิ่งหนึ่งที่สามารถทำได้นะครับก็คือต้องมีแว่นตาครอบ
ฮะ
แล้วก็เมื่อลงจากเมื่อออกจากสถานที่นั้นๆนะครับก็คือมือตรงนี้ต้องล้างเด็ดขาดเลยแต่ทีนี้มือ
ครับ
ตรงนั้นนะครับถ้าหากว่าเราล้างเด็ดขาดไปแล้ว เสื้อผ้า กางเกง นะครับผม
รองเท้า
นะครับรองเท้าตรงนี้จะมีปัญหาเพราะว่าขณะที่เราออกจากบ้านไปแล้วเดินทางด้วยรถสาธารณะ แล้วเราก็เดินทางไปที่ทำงาน
อืม
ตรงนี้เนี่ยจะเป็นประเด็นสำคัญเลยก็คือสิ่งที่ติดอยู่ตามเสื้อผ้าของเรา มือของเรานี่อาจจะเรียบร้อย
เราล้างได้ถูกไหมฮะ
ครับแต่ว่า
เราล้างเราพ่นไป
ครับ
ต่างๆนานาแต่แน่นอนว่า
งั้นเดี๋ยวขอด้วย
อะไรฮะ <laughs> แต่แน่นอนนะครับว่าเสื้อผ้านี่
ครับ
เราจะไปพ่นอย่างนี้มันก็คงไม่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีพลาดพลั้งเสียที คือเราคิดว่าเราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับแต่เผอิญเราไปเข้าห้องน้ำนะครับบางทีไปแต่งผมบ้างหรือว่าไปจับเสื้อผ้าแล้วเสื้อผ้ามือเราเนี่ยก็ไปแตะที่อื่นอีก เพราะฉะนั้น
มันก็จะไปติดอยู่ที่อื่นอีก
ก็มันก็เป็นช่องทางที่คนอื่นเนี่ยจะมาติดจากมือเราที่ไปแตะ
อืม
ที่วัตถุต่างๆตรงนี้เองนะครับอาจจะต้องเริ่มมีการคิดกัน
ครับ
ว่าประตูทางเข้าของสถานที่ทำงาน อาจจะต้องมีเครื่องหรือว่าจะมีเรื่องของยาฆ่าเชื้อ อะไร ซึ่งสามารถที่จะพ่นไปที่เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายของคนที่เข้าสถานที่ทำงาน
แต่มันมีข่าวมาบอกว่าถ้าเกิดพ่นอย่างนั้นเดี๋ยวเชื้อมันจะฟุ้งออกอีกอย่างนั้นนะฮะจริงหรือเปล่าฮะ
ถ้าหากว่าวิธีพ่นตรงนี้นะครับเราไม่ได้พ่นด้วยกระแสแรงอัดแรง
ฮะ
แต่ว่าเราอาจจะเป็นละอองฝอยซึ่งลอยลงมา แล้วก็มาครอบคลุมพื้นผิวของเรา
อ๋อ คือไม่ใช่ไปพ่นปาดปาดปาดแล้วก็ให้มันกระเด็นกระเด็นมันไม่ใช่อย่างนี้ก็คือจะเป็นเหมือนเป็นละอองฝอยคลุมไป
นะครับ ก็ ครับ
เป็นยาฆ่าเชื้อเบาๆอย่างนี้ถูกไหมฮะ
ตรงนั้นเองเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยเทคโนโลยี มันสามารถทำได้ แล้วก็ไม่ระคายเคืองกับผิวนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำให้เสื้อผ้านั้น
อืม
เสียสภาพไป
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นอันหนึ่งซึ่งสร้างความมั่นใจให้กับสถานที่ทำงาน แล้วก็อย่างน้อยที่สุด ในกรณีที่สถานที่ทำงานนั้นกิจกรรมหรือกิจการนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้
ครับ
ที่จะต้องมีคนเผอิญเนี่ยเข้ามาเยอะแต่ตรงนั้นเองเนี่ยสร้างความปลอดภัยและสร้างความมั่นใจได้อีกระดับหนึ่ง
อืม
ซึ่งในขณะนี้นะครับเราต้องยอมรับว่า เรากลัวจริง เรามีความสง่างามจริงที่เราไม่มีโรค
ครับ
แต่ในขณะเดียวกันนั้นถ้าหากว่าเราคงอยู่ในสภาพนี้ จนทั้งเศรษฐกิจต่างๆนะครับ ย่ำแย่ไปตรงนั้นเองเราก็ต้องรับผิดชอบในส่วนนั้นด้วย
อ่า อ่าฮะอ่าฮะทีนี้ถ้าเกิดเรามองย้อนไปถอดบทเรียนจากทางสิงคโปร์
ครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการล็อกดาวน์ไปแล้วนะฮะพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาคลายล็อกดาวน์ปรากฏว่าประชาชนออกมาใช้ชีวิตปกติเหมือนกับที่เคยเป็นปรากฏว่าไอ้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อมันถีบขึ้นไปสูงกว่าเดิมอีก มันมีโอกาสเกิดขึ้นในเมืองไทยไหมฮะ
ตัวเลขสิงคโปร์ตรงนั้นนี่อาจจะเรียกว่าเป็นตัวเลขซึ่งเขาพยายามตรวจให้ได้มากที่สุด
ฮะ
ซึ่งก็เริ่มตรงกับมาตรการของประเทศไทย
อืม
นะครับคือพยายามที่ตรวจให้มากที่สุดเพื่อหา ให้ได้เยอะที่สุดและกักกันเพื่อไม่ให้แพร่เชื้อ เพราะฉะนั้นในประเทศสิงคโปร์นั้นถึงแม้ว่าจะหาได้เยอะมากเลย แต่จำนวนของคนที่ป่วยหนักและเข้าโรงพยาบาลหรือคนที่เสียชีวิตนั้น
ครับ
มีจำนวนน้อยมาก เมื่อเทียบกับจำนวนปริมาณที่ตรวจพบว่าติดเชื้อ
คืออาจารย์กำลังจะบอกว่าเขาตรวจคนเยอะกว่าเราเหรอฮะ
ตรงนั้นคงจะพูดเช่นนั้นไม่ได้นะครับแต่ว่าวิธีการตรวจ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นวิธีการตรวจเชิงรุก
ฮะ
แล้ววิธีการตรวจเชิงรุกนั้นเนี่ยจะต้องมีการชี้เป้า
ครับ
การชี้เป้าก็คืออาศัยความรู้ทางด้านระบาดวิทยา
อืม
ก็คือชี้เป้าว่าตรงไหนกลุ่มไหนที่ควรจะเข้าไปตรวจ
ครับ
เชิงรุกก็คือปริมาณคนที่ตรวจนั้นเยอะพอสมควร เพื่อที่จะหาให้ได้โดยที่ไม่ได้สนใจว่า ตรวจไป100 คนเจอแค่คนเดียว
ครับ
ตรวจไป200 คนเจอคนเดียวแต่ในชุมชนตรงนั้นที่เข้าไปตรวจนั้น มีศักยภาพในการที่แพร่เชื้อได้เยอะ และสามารถที่จะปล่อยออกไปเป็นวงกว้าง
ครับ
นะครับ
อาจารย์นะอย่างของเราเองผมขอดูตัวเลขของวันนี้อีกทีหนึ่งนะฮะคือหนึ่งติดมา1คนนะครับแต่ว่า อย่างนี่นะฮะติดมา1คนถูกไหมฮะยอดผู้ป่วยสะสมตอนแรกเลยนะฮะอยู่ที่ 2,988 รายนะฮะอันนี้ที่ติดนะฮะกลับบ้านไปแล้ว 2,747 รายรักษาอยู่ที่187 รายเสียชีวิตไป54 รายทีนี้เรามาดูไอ้ตัวเลขกลมๆที่2,988 อันนี้คือผู้ป่วยที่สะสมมาตั้งแต่แรกที่ได้มีการตรวจถูกไหมฮะ
ครับ
ยอด 2,988 ที่ตรวจจะกี่คนฮะ
ตรงนั้นเอง อาจจะระบุตัวเลขไม่ได้ชัดนะครับแต่ว่าทางศูนย์ของโควิดเอง
ถึง 300,000 คนไหมฮะ
ในขณะที่ข้อมูลนะครับของกระทรวงสาธารณสุขนั้นเนี่ยพยายามที่จะตรวจ ให้ได้จาก 2,000 คนต่อ 1 ล้านเป็น 5,000 คนต่อ 1 ล้านนะครับ
ฮะ
แต่ว่าวิธีการตรวจนั้นต้องเรียนให้ทราบนะครับผมเห็นด้วยกับกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เห็นด้วยกับคุณหมอ ธนรักษ์ที่เป็นรองอธิบดีกรมควบคุมโรค
ครับ
นะครับว่าวิธีการตรวจนั้นเนี่ยเนื่องจากขณะนี้เรามี บุคลากรซึ่งสามารถตาม คนที่สัมผัสเชื้อหรือคนที่อยู่ใน ปฏิบัติกิจกรรมหรือกิจการในเสี่ยงเยอะ
ฮะ
เพราะฉะนั้นเองการตรวจ ด้วยปริมาณเยอะโดยสเปะสปะตรงนั้นนี่อาจจะไม่ได้ผลดี แต่ว่าถ้าหากว่าตรวจโดยมีคนชี้เป้า
ว่ามีกลุ่มเสี่ยงอยู่ตรงนี้
ว่าควรจะตรวจ ใช่
ถูกไหมฮะ มาจากประเทศกลุ่มเสี่ยงคนนี้ไปสัมผัสกับคนที่เป็นหรือคนนี้อยู่ในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้คือจะตีวงตีกรอบเข้ามาได้ง่ายกว่า
ครับตรงนั้นตีกรอบแล้วต้องไม่ลืมประเทศเราเนี่ยไม่ได้ ร่ำรวยมากนักเพราะฉะนั้นในการที่จะ ทำอะไรก็ตามแต่นั้นก็คือต้องทำโดยที่มีการวางแผนอย่างรัดกุม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ตรวจ อาจจะไม่ได้รุนแรงดูว่าขณะนี้เนี่ยต้องตรวจนำหน้าประเทศนู้นประเทศนี้ แต่ตรวจโดยที่มีการชี้เป้าชัดเจนว่าควรจะตรวจอะไรอย่างไรและตรวจใครที่ไหน
โอเค ครับผม
นะครับ
เดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยต่อนะฮะ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ถามอาจารย์ไปนะครับว่าตัวเลขที่เราเห็นเนี่ยว่าตรวจไปแล้วนะครับมีผู้ติดเชื้ออยู่เนี่ยประมาณ 2,000 กว่าคนนะฮะโดยสะสมนะครับทีนี้ถ้าเกิดเราจะไปเฉลี่ยจากยอดที่ตรวจจริงๆเนี่ยผมเชื่อว่าคงไม่ได้ตรวจเป็นล้านแน่ๆถ้าผมตีโดยประมาณนี้ผมตีเอาคร่าวๆเอง สัก 200,000 ถึง 300,000 คนได้ไหมฮะ
ต จริงๆอาจจะเรียนตรงนี้เราไม่ทราบตัวเลขแน่นอน
ครับ
นะครับแต่ว่าทางกระทรวงสาธารณสุขนั้นนี่คงมีตัวเลขชัดเจนอยู่แล้ว แต่อย่างที่นำเรียนให้ทราบนะครับว่าเราคงไม่ได้ดูจำนวน ว่าจะต้องตรวจกี่คนกี่คน
ครับ
เพื่อไปชิงกับประเทศต่างๆแต่ว่าเป็นการตรวจโดยที่มีเป้าหมายชัดเจนนะครับแต่
อืม ฮะ
อย่างน้อยที่สุดนะครับก็คืออาจจะต้องมากกว่า100,000
มากกว่าแสนอันนี้เหรอฮะ
ครับ
ผมขอถามเนี้ยอาจารย์ตอบได้ก็3 ถึง 300,000 มาที่ตรวจมา
ตรงนี้เองอาจจะต้องดูนะครับว่าปริมาณที่ตรวจนั้นเนี่ยเป็นการตรวจตัวอย่างหรือว่าเป็นการตรวจคน
ตรวจคน
นะครับถ้าเป็นตรวจคนนั้นนะครับก็อย่างที่ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้พยายามที่จะ เพิ่มในเชิงรุกมากขึ้นนะครับก็คือจากปริมาณ
ฮะ
2,000 ต่อล้านให้เป็น 5,000 ต่อล้านคน
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้เองก็จริงๆแล้วปริมาณที่ตรวจนั้นก็คงจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ครับแต่ถ้าที่เอาแบบฟันธงคือเฉลี่ยแล้วจาก
ในปัจจุบันและในอนาคต
2,000 กว่าคนเนี่ยตรวจมาประมาณสัก 200,000 ถึง 300,000 คนได้ไหมอาจารย์
ก็อาจจะไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
ไม่ถึงขนาดนั้นด้วย
ก็จะเรียกว่าเป็นการตรวจตรงเป้า
ครับ
นะครับในกลุ่มที่ควรจะต้องตรวจ
แต่ว่ากลุ่มอื่นที่ว่าอาจจะไปรับเชื้อมาหรืออะไรเงี้ยเราอาจจะยังไม่รู้อันนั้นคือต้องเป็นการตรวจเชิงรุกไปอีกทีหนึ่ง
ครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ตรวจดูผลสะท้อน
ครับ
ของการติดเชื้อโดยที่ไม่มีอาการได้
อืม
ถ้าหากว่ามีการติดเชื้อโดยที่ไม่มีอาการนะครับแล้วก็ที่หลุดรอดการตรวจไปได้จริงๆจำนวนผู้ป่วยหนักในโรงพยาบาลต่างๆนั้นจะต้องเพิ่มขึ้นเป็นอัตราส่วนตามที่เรากลัว
ครับครับ
นะครับเพราะฉะนั้นในกรณีอย่างนี้นะครับอาจจะเรียกได้ว่า ถึงแม้ว่าจำนวนการตรวจของเรานะครับอาจจะไม่ได้มากเท่าประเทศสิงคโปร์ก็ตาม แต่ว่าในเรื่องของ การเข้มงวดในการตรวจ คนที่ต้องตรวจจริงๆนั้นนะครับก็ส่งผลมาอย่างชัดเจนก็คือทำให้โรงพยาบาลเราเนี่ยไม่ได้มีคนไข้อาการหนักมากนัก
ครับอาจารย์ครับผมถามหน่อยตอนนี้คือคนเหมือนกับเริ่มชินกันแล้วกับไอ้เจ้าโควิด
นะครับ
-19 แล้วก็มองว่าเอ๊ะตัวเลขเนี่ยมันลดลงแล้วเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้น่ากลัวแล้ว เพราะฉะนั้นก็น่าจะแบบให้เขาทำอะไรได้อย่างที่เขาเคยทำอาจารย์มองไงเรื่องนี้ฮะ
ยังเรียนให้ทราบว่ายังน่ากลัวมากอยู่
ยังน่ากลัวมากอยู่
ครับเหตุผลที่ เรียนให้ทราบว่าน่ากลัวมากอยู่นั้นเพราะว่าการติดต่อนั้นติดต่อได้ง่ายเหลือเกิน ประการที่สองก็คือยังไม่มีใครทราบแน่ชัด ว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยไปทำให้เกิดอะไรบ้างซึ่งทำลายระบบ ภูมิคุ้มกัน
อืม
และทำให้มีการอักเสบอย่างรุนแรง และยังไม่สามารถมีใครบอกได้ชัดเจนว่ากลไกอะไรใน
ฮะ
ร่างกายผู้ติดเชื้อนั้นสามารถที่จะกำราบ
ครับ
หรือกำจัดเชื้อนี้ได้ 100% โดยที่ไม่มีการปล่อยเชื้อออกมาอีกหลังจากที่หายแล้ว
ฮะ
เพราะฉะนั้นโจทย์ต่างๆที่ตั้งขึ้นมาตรงนี้ตราบใดที่เราไม่ทราบ ว่ากลไกอะไรชัดเจน 100% เราก็ไม่สามารถบอกได้ว่าตรงนี้ไม่น่ากลัวแล้ว
ครับ
แต่ โดยแท้จริงแล้วมันจะน่ากลัวหรือไม่น่ากลัว เราปฏิบัติตัวก็คือวงจรใบหน้าและวงจรมือเท่านั้น
อย่างที่อาจารย์บอกไปเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ฮะอาจารย์ครับอาจารย์รู้สึกยังไงบ้างตอนนี้ประชาชนคนไทยบอกว่าแหมถ้าฉันขอโทษนะฮะคือ ถึงไม่ได้ตายด้วยโควิดตอนนี้ฉันก็จะอดตายแล้วล่ะ <laughs> เพราะว่า ระบบมันไม่ได้มีการเอื้อกัน บางทีล็อกดาวน์ปรากฏว่าการช่วยเหลือเข้าไปไม่ทั่วถึง ก็ทำให้ประชาชนก็โอ้ทุกข์ยากแสนเข็ญไม่มีเงินกินข้าวตกงานกัน เพื่อต้องหลบโควิดบางคนถึงขั้นบอกกูยอมเป็นโควิดแต่ให้กูได้ทำงาน อาจารย์มองไงเรื่องนี้
ตรงนี้ เห็นใจและเห็นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่ปล่อยให้เศรษฐกิจดำเนินไปได้เลย นะครับเราต้องยอมรับประการหนึ่งว่า ความช่วยเหลือนะครับที่ทางการให้นั้นถึงแม้ว่าจะดีก็ตาม แต่อาจจะไม่ได้ทั่วถึงถึงพื้นที่ ถึงคนที่ต้องการจริงๆนะครับสิ่งตรงนี้เองนะครับซึ่งผมอยากนำเรียนว่า พวกเราเนี่ยซึ่งเรียกว่ามีอันจะกิน เราคงต้องเข้าไป เอื้อเฟื้อนะครับคนที่อยู่ในพื้นที่ซึ่ง อาจจะตกสำรวจบ้าง ซึ่งอาจจะไม่สามารถที่จะไปร้องขอ อาจจะไม่ได้มีแอปพลิเคชันอาจจะไม่ได้มีอะไรตรงนั้นนะครับพวกเราเองอาจจะต้องช่วยกันลงถึง
ครับ ฮะ
พื้นที่ตรงนั้นและในขณะเดียวกันการที่จะไปช่วยเหลือเอื้อเฟื้อตรงนั้นเองก็อาจจะต้องระวังว่า ไม่ให้มีการรวมกลุ่มชุมนุมก็อาจจะต้องมีการ ให้คำแนะนำนะครับซึ่งตรงนั้นเองผมคิดว่าเราช่วยกัน
อ่า
เมื่อผสมกับที่ทางการ ช่วยทำอยู่ในขณะนี้น่าจะดีกว่า
ครับ อาจารย์ครับอย่างไปรอแจกของแบบนี้แหละฮะ มันก็มีโอกาสที่เสี่ยงสัมผัสใกล้ชิดโอเคแบบอย่างอาจารย์บอกว่าสิ่งที่ต้องห่วงก็คือเรื่องของใบหน้าแล้วก็มือล้างได้แต่ว่าเสื้อผ้ามันก็อาจจะแบบมีคนไอคนจามแล้วมันปลิวมาติดเสื้อผ้าเรา ติดผมเราติดหน้าเราเราอาจจะไปขยี้ตาหรือเหงื่อไหลเข้าตาแล้วก็ติดโควิดมา
ครับ
แบบนี้ฮะอาจารย์มองยังไงฮะ
ก็ต้องรับสารภาพว่า ตัวผมเองแล้วก็ ครอบครัวก็ไปแจกเหมือนกัน
ครับ
นะครับแต่ว่าเราก็แจกโดยที่พยายามที่ให้ความรู้ไปพร้อมๆกัน
อืม
ว่า ขณะที่ออกมาสู่ที่ชุมนุมต่างๆเหล่านี้เนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้รับเชื้อได้ทางไหนอาจจะติดเนื้อติดตัวไปแล้วก็มีโอกาสที่จะแพร่ไปถึง
ไม่ใช่ว่าเราไปแจกอย่างเดียวเราก็ต้องให้ข้อมูลเขาด้วยว่า
คนอื่น ครับ
มาเนี่ยมันต้องมีระยะแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะ
ครับ
ถูกไหมฮะ
ซึ่งตรงนี้เองทางการเองก็พยายามที่จะเข้มงวด ว่าถ้าหากว่าจะไปทำการแจกในลักษณะแบบนี้จะต้องแจ้งทางการก่อน แต่ว่าการแจ้งทางการตรงนั้นเองอาจจะ มีขั้นตอนกระบวนการซึ่งถ้าหากว่าคนที่ไปแจกนั้นนะครับมีความรู้และมีความตั้งใจที่เอื้อเฟื้อผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าจะกระทำได้โดยความปลอดภัยพอสมควร ครับ
ครับผมอาจารย์ฮะวันนี้คงต้องถามอาจารย์เรื่องของกาดตกที่คุณหมอหลายๆท่านก็พูดถึงกันอยู่บอกอย่ากาดตกนะถ้ากาดตกนั้นมันมีโอกาสเสี่ยงเยอะมากเลยต่างๆอาจารย์มองเรื่องนี้ยังไงฮะอยากจะเตือนยังไงบ้างครับพอดีเดี๋ยวเวลาจะหมดละ
ครับถ้ากาดตกนะครับโอกาสที่ประเทศไทยจะต้องล็อกดาวน์มิดชิดสนิทเลย
มาอีก
มีได้สูงแน่
คือกลับมาอีกแน่
กลับมาอีกแน่ นะครับเพราะในขณะนี้เนี่ยเรายังไม่มีอะไรที่จะสามารถป้องกันตัวได้
ฮะ
100% นะครับคือวินัยของเรานะครับในขณะเดียวกันเองนั้นก็คือจะต้องเปิดช่องให้หายใจ เพื่อจะได้มีเศรษฐกิจที่ดีแต่คนที่ออกมาจากช่องหายใจตรงนั้น จะต้องรับทราบว่าต้องมีความระมัดระวังและก็มีการป้องกันตนเองและป้องกันโดยที่ไม่ทราบว่าตัวเองติดเชื้อไปหรือเปล่าไปให้คนอื่น
อย่างตอนนี้ร้านอาหารสวนสาธารณะนี่ที่บางสิ่งบางอย่างที่เขาเริ่มคลายล็อกมาให้อาจารย์เห็นด้วยไหมฮะตอนนี้โอเคไหม
เห็นด้วย
เห็นด้วยนะฮะ
นะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าหากว่ากิจกรรมกิจการสถานที่นะครับคนที่เข้าไปและคนที่เป็นเจ้าของสถานที่นั้นๆนะครับทราบระเบียบและทราบมาตรฐานนะครับตรงนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับเพราะว่าผมเองเพิ่งไปตีเทนนิสมาเมื่อวานนี้เอง
ร้านตัดผมแล้วฮะ
ร้านตัดผมตรงนี้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับ ผมจะให้ความสำคัญมากกว่า สวนสาธารณะหรือว่าสถานที่ไปออกกำลังกายด้วยซ้ำ
ครับ
เหตุผลเพราะว่าอย่างที่เราพูดกันเมื่อตอนต้นรายการนะครับว่าเชื้อเองนั้นอาจจะอยู่ที่ผม และในขณะเดียวกันคนที่ตัดผมนั้นนะครับก็คือเมื่อตัดไปแล้วเนี่ยก็จะมีฟองฝอยฟุ้งกระจายออกมา
อ๋อ
และในอีกประการหนึ่งก็คือว่าในการที่สะบัดผ้า
ฮะ
ตรงนั้นมีการศึกษาชัดเจนนะครับว่า ละอองฝอยตรงนั้นถ้ามีการสะบัดผ้าตรงนั้นละอองฝอยตรงนั้นจะมีขนาดใหญ่ มากกว่า 2.5 ไมครอน สามารถที่จะมีขนาดเล็กลงได้ถึง 0.1 ถึง 1
คือเล็กกว่าไอ้ฝุ่น PM 2.5 อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับเพราะฉะนั้นเองตรงนี้เองเรื่องของการสะบัดเรื่องของการที่ มีพัดลมเป่าอย่างรุนแรง
ครับ
นะครับตรงนั้นเองจะทำให้ละอองฝอยตรงนี้เนี่ยมันมีขนาดเล็กลงและลอยฟุ้งอยู่ในอากาศในสถานที่ ที่ค่อนข้างไม่ใหญ่โต และที่ถ่ายเทไม่ดีได้นาน
ครับผม
นะครับ
เอาละฮะสุดท้ายก็คือยืนยันว่ากาดอย่าตกนะครับตอนนี้ถึงแม้จะมีมาตรการคลายล็อกดาวน์บางที่บางส่วนบางสถานที่ เราก็ต้องพยายามช่วยเหลือกันอยู่นะฮะอย่าพยายามแบบว่ามองข้ามไปว่าไม่เป็นไรเจ้าโควิดเนี่ยตอนนี้เหลือแค่ติดแค่หนึ่งละน้อยลงทุกวันแล้วอาจจะแบบ ไม่ได้น่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะไรเงี้ยยังไม่ใช่มันยังน่ากลัวอยู่นะฮะ
ยังไม่ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าให้มันแผลงฤทธิ์ขึ้นมาอีกเราเองเนี่ยแหละฮะต้องเป็นคนควบคุมมันไม่ใช่ให้มันมาควบคุมเรา นะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดขอบพระคุณมากอาจารย์ครับ
ครับขอบคุณครับ